เย้
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเพียวนาทีทอง ของแท้ของดีส่งฟรีทั่วประเทศ
ของแท้ของดีส่งฟรีทั่วประเท ศ
คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้มีเพียง สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ ในการซื้อของดีมีประสิทธิภาพในราคาสุดคุ้มมากๆเลย เพราะฉะนั้นเริ่มจับเวลาเลยนะคะ สาม สอง หนึ่ง ไปค่ะ
โอ้โห เริ่มต้นกันแล้วค่ะ กับความพิเศษของเพียวนาทีทองวันนี้ค่ะ และที่สำคัญคือต้องบอกเลยค่ะ น้องกิฟและคุณผู้ชมว่า
ค่ะ
วันนี้เนี่ยพิเศษจริงๆ
พิเศษพิเศษ
ใช่เพราะว่าอยู่ข้างหน้าเราสองคนแล้วค่ะ กับเซตนี้เลยค่ะ เพียวผงมาแบบนี้เลย เต็มเต็มชุดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ
นี่
โอ้โห แค่เห็นราคาแบบนี้ก็
โอ้โห ราคา
ดึงดูดแล้วดึงดูดมากๆ
ดึงดูดมา กๆเลยกระชากใจมากๆเลยทีเดียว
ถูกต้องและที่สำคัญค่ะเพียวผงนะคะอันนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยค่ะว่าเป็นอะไรที่มีความพิเศษ
ค่ะ
มากๆ เราถึงจัดโปรนี้มาให้ในช่วงนาทีทอง
โอ้โหใช้ง่ายใช้สะดวกมากๆเลย
นี่เลยค่ะ เพราะอะไรนี่เลยเพราะว่าเป็นซองแบบนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะ ต้องขอบอกเลยค่ะว่าอันนี้เนี่ยถ้าเทียบกันแล้วค่ะ
ค่ะ
ประมาณ สิบหก ขวดของสูตรน้ำนะผ่านกรรมใช่ผ่านกรรมวิธีสเปรย์ได้ค่ะ
โอ้โห
ได้มาเป็นซองแบบนี้ดัง
ว้าว
ดังนั้นมีความเข้มข้นมากเลยนะคะ แล้วที่สำคัญอย่างที่น้องกิ๊บบอกใส่กระเป๋าจ้ะนี่เลย
ค่ะ เข้าไร่เข้านาได้อย่าง
โอ้โหดูสิ
สบายๆเลยค่ะ
มองไม่เห็น
โอ้โหง่ายมากๆเลยแล้วก็เพียงแค่ฉีกซองแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็คนเท่านั้นเองค่ะ
พกพาง่ายมากและที่ ใช่ เอาไปฉีดพ่นได้เลย
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญค่ะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยมาครบจบในซองหนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบำรุงต้นเพิ่มผลผลิตค่ะแล้วก็ป้องกันเชื้อรารวมอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้
แข็งแรง ค่ะ สุดยอดคุณไม่ต้องไปหาผลิตภัณฑ์อะไรที่ไหนเลย
วนะคะ
เพราะว่ามีเพียวผงแล้วนะคะ
ค่ะ
ซองเดียวเอาอยู่แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญค่ะ ตรงนี้เนี่ยเห็นซองเล็กแบบนี้ค่ะ เขาสามารถผสมน้ำได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อย ลิตรด้วยกันนะคะ
โอ้โห ฉีดได้กี่ไร่คะ
สูงสุด สี่ถึงหก ไร่ค่ะ
โอ้โห ประหยัดมากๆเลย
คุ้มมาก
ตกต้นทุนเหลือเพียงแค่ ยี่สิบ บาทต่อไร่เท่านั้นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ หลังจากที่ฟังคุณสมบัติมาเรียบร้อยแล้วมาดูโปรโมชั่นเพียวนาทีทองกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ โปรโมชั่นค่ะ เพียวผง สิบห้า ซองนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย บาทค่ะ วันนี้เราขายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้
เย
น ยังไม่พ้อนะคะพี่เชอรี่
ค่ะ
แถมฟรีไปเลยอีก เจ็ด ซองสุดยอด
โอ้โห คุ้มมากๆ
ค่ะ
และที่สำคัญค่ะ ตรงนี้เนี่ย เรามีหรือเปล่าคะว่าวันนี้เนี่ยกี่สายกี่ชุดคะวันนี้
จำกัดเพียงแค่ ห้าสิบ ชุดต่อวันเท่านั้นค่ะพี่เชอรี่
โอ้โหดังนั้นค่ะ ความพิเศษแบบนี้ค่ะ มากันชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้แต่ราคาใช่แต่ราคาจิบจิบแบบนี้ไม่อยากให้ตัดสินใจนานนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่อยากให้พลาดกันเลย
เพราะว่าเหลือแค่ไม่กี่ชุดแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เวลาก็ไป
เวลามันก็เดินไปเรื่อยๆขึ้นมาทุก่ทีแล้ว
ใช
ถ้าใครตัดสินใจช้าคุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆก็ได้
ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญค่ะ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ของเพียวในช่วงนาทีทองแบบนี้ค่ะ ท่านมั่นใจได้เลยค่ะว่าท่านจะได้ของแท้ที่การันตีจากบริษัทเพียวส่งตรงถึงบ้านท่านโดยตรงเลย
โอ้โหสุดยอด
อันนี้เนี่ย โหย้ำๆเลยว่า
ค่ะ
มันคุ้
คุ้มมากๆเลย
มจริงๆคุ้มมากไม่อยากให้ตัดสินใจนาน เพราะว่ากลัวว่าจะพลาดโอกาสแบบนี้ มันไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ
ค่ะ
เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ดูนี่แบบ โอ้โห เยอะมาก
คือเป็นโปรที่แรงที่สุดเท่าที่เราเคยจัดโปรมาแล้วค่ะพี่เชอรี่
ใช่ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเราอยากจะคืนกำไรให้กับทุกท่านสำหรับเพียวนาทีทองและที่สำคัญค่ะ
ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเราเพียวค่ะ ตอนนี้เนี่ยก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบสอง แล้วนะคะ
ค่ะ
และกำลังเดินเข้าสู่ปีที่ สิบสาม ดังนั้นทุกท่านมั่นใจได้เลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ตรงนี้เนี่ยใช้แล้วเห็นผลจริงคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ
โอ้โห
ตรงนี้
ของดีมีคุณภาพมีที่นี่ที่เดียวนะคะที่เพียวเท่านั้นค่ะ
ถูกต้อง ใช่แล้วและที่สำคัญความพิเศษนะคะ ที่มีกันมาให้เสมอนั่นก็คือในช่วงของนาทีทองแบบนี้ ดังนั้นอย่าตัดสินใจนานกับความพิเศษ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าคุณตัดสินใจช้าตัดสินใจนานเนี่ย คุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆในการเอาไปบำรุงพืชของท่านได้นะคะ
ถูกต้อง โอ้โห ชุดใหญ่มากๆ คือง่ายๆเลยวันนี้เนี่ย
ค่ะ
เซตนี้เนี่ย สิบห้า ซองแล้วสองพัน
แถมฟรีอีกเจ็ดซอง
ใช่ ในราคาแค่เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
ดังนั้นค่ะ ท่านได้ไปเยอะขนาดนี้ ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันคุ้มค่ามากๆเลย เกษตรกรหลายคนเนี่ยสั่งซื้อไป โอ้โห ติดใจกันทุกคนค่ะ พี่เชอรี่ค่ะ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วค่ะว่าเขาเนี่ยมีความพิเศษเนื่องจากว่ามีความเข้มข้นมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเวลาท่านใช้ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าประหยัดแน่นอนคือ หนึ่งซองผสมน้ำได้อยู่ที่ สองร้อย ลิตร ฉีดพ่นได้ สี่ถึงหก ไร่ แต่ถ้าเกิดว่าบางท่านบอกว่าถ้าเกิดพี่ปลูกไม่ถึงล่ะ
ค่ะ
ทำยังไงอัน
สามารถที่จะแบ่งใส่ขวดน้ำได้
ใช่ สามารถแบ่งใช้ได้ค่ะ หรือว่าอย่างบ้าน อย่างบ้านพี่เนี่ยพื้นที่น้อยค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถใช้แค่ปลายช้อนแล้วก็ใส่ในขวดที่เป็นฟอกกี้ แล้วก็ไปฉีดพ่นได้เลย คือประหยัดมากๆนะคะ
โอ้โห คุ้มมากๆ
อันนี้คุ้มมากๆ ดังนั้นอย่าตัดสินใจนานกับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้แหละ
โอ้โห ค่ะ
นะคะย้ำๆกันไปเลย
เหลือเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ในการซื้อของดีมีประสิทธิภาพแบบนี้ค่ะ
ทำไมเวลามันเดินไปไวจริงๆเล
โอ้โหเวลาเร็วจริงๆ
ย อย่าตัดสินใจนานค่ะกับความพิเศษความคุ้มค่าแบบนี้กับเพียวผงหนึ่งซองแบบนี้
ค่ะ
ครบจบอยู่ในตัวเดียวเรียบร้อยทั้งบำรุงต้นบำรุงผลผลิตป้องกันเชื้อราแบบนี้อย่าตัดสินใจนานค่ะ
อืมใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่ ข้าวพืชไร่ไม้ดอกไม้ประดับ หรืออะไรก็แล้วแต่สามารถใช้ได้หมดเลย
ใช่แล้วและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ สกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ดังนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัยกับตัวท่าน ปลอดภัยกับผู้บริโภค และปลอดภัยกับผลผลิตแน่นอน
ค่ะ โอ้โหเอาไปขายได้ราคาดีแน่นอน
ดังนั้นอย่าพลาดโอกาสกับความพิเศษของเพียวนาทีทองวันนี้ค่ะ โปรโมชั่นจ้า
โปรโมชั่นจ้า วันนี้นะคะ เพียวผง สิบห้า ซองค่ะ ราคาปกติอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย บาท วันนี้เราขายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
เย
ยังไม่พอนะคะ แถมฟรีไปเลยอีกเจ็ดซองค่ะ
โอ้โหคุ้มค่ามากๆเลยและที่สำคัญตอนนี้ทีมงานกระซิบมาแล้วน้องกิฟเหลืออีกแค่ไม่กี่ชุด
โอ้โห คุ้มมากๆเลย โอ้โหเหลือเพียงแค่ ยี่สิบ ชุดเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห
กับ เวลาแค่ สี่ นาทีเท่านั้น
ดังนั้นอย่างที่บอกย้ำๆกันเลยค่ะว่าคุ้มค่ามากๆเลยคือคุ้มด้วยทุกประการไม่ว่าจะเป็นคุ้มของคุณสมบัติคุ้มทั้งในเรื่องของราคาคุ้มทั้งได้เพียวผงไปเซ็ตใหญ่ขนาดนี้
ใช่ค่ะ โอ้โห
ดังนั้นอย่าตัดสินใจนานค่ะความพิเศษแบบนี้กับเพียวนาทีทองวันนี้นะที่เราเอามาให้
ค่ะ ค่ะ
อย่าตัดสินใจนา
เพราะว่าถ้าคุณตัดสินใจนานเนี่ย
น
คุณอาจจะพลาดโอกาสที่จะลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตแบบนี้นะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะและที่สำคัญขอย้ำกันอีกทีนึงเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างที่น้องกิฟบอกไปว่าผลิตภัณฑ์ของเราค่ะสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเพราะบางครั้งค่ะมีเกษตรกรถามว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะที่ปลูกพืชบางอย่างเนี่ยใช้ได้หรือเปล่านะอะไรเงี้ย
ค่ะ
ต้องบอกเลยค่ะอันนี้ย้ำกันอีกทีหนึ่งเลยว่าสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยจะเอามายับปออีกทีหนึ
ค่ะโอ้โห สาม นาทีเท่านั้นนะคะ
่ง
กับโปรโมชั่นวันนี้ค่ะ เพียวผง สิบห้า ซองนะคะ ในราคาปกติอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย บาท วันนี้เราขายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้
ว้าว
น ยังไม่พอนะคะ พี่เชอรี่แถมฟรีไปเลยอีก
ค่ะ
เจ็ด ซองค่ะสุดยอด
คุ้มจริงๆเลยคุ้มจริงๆอย่างนั้นค่ะอย่าตัดสินใจนานกับความพิเศษแบบนี้เพราะว่าความคุ้มค่าแบบนี้อย่าช้าเพราะว่าความพิเศษเนี่ยมันอยู่ไม่นาน
ค่ะ โอ้โห
ต้องแย่งชิงกันนิดนึงนะ
ใช่ค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาคือเวลาที่มีจำกัด
ใช
และ
่
สิทธิ์จำนวนสิทธิ์เนี่ยมีน้อยเหลือเกินค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะและที่สำคัญขอย้ำกันอีกทีหนึ่งเลยผลิตภัณฑ์ของเราค่ะตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นของแท้ของดีส่งฟรีทั่วประเทศมั่นใจได้เลยนะคะกับความพิเศษและความคุ้มค่าแบบนี้ไม่อยากให้คิดนานไม่อยากให้ตัดสินใจนานและที่สำคัญค่ะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะตรงนี้ต้องขอบอกไว้เลยว่าสามารถเก็บเอาไว้ได้ถึงสองป
ทั่วประเท ศโอ้โห ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้โห
ี
นานมากๆเลย เหลือเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้นนะคะ ในการซื้อของดีมีคุณภาพในราคาที่เบาๆแบบนี้ สองพันเก้าร้อย่เก้าสิบ
ใช
บาท ได้ไปเลยค่ะ ยี่สิบสอง ซอง
คุ้มมากๆเลยอย่าตัดสินใจนานอย่าตัดสินใจนานค่ะถ้าใครตัดสินใจนานบอกได้คำเดียวว่าท่านพลาดแล้วท่านพลาด
ใช่ค่ะท่านพลาดที่จะมีผลผลิตที่ดีๆ แล้วก็ลดต้นทุนค่าปุ๋ยค่ายาด้ว่ย
ใช เพราะอันนี้คือบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆใช่หรือว่าใคร
ใช่ค่ะ อยากให้เอาลองไปใช้ดูเนาะเพราะว่าเกษตรกรหลายคนเลยเนี่ย
ค่ะ
ได้ลองใช้แล้วติดใจกลับมาสั่งชุดใหญ่เลยค่ะ
ติดใจจริงๆถูกต้องเพราะว่าอย่างที่เราย้ำกันเสมอว่าผลิตภัณฑ์ของเราค่ะช่วยเกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและที่สำคัญค่ะไม่ว่าท่านจะเป็นเกษตรกรมือใหม่หรือว่ามือเก่ารับเราใช้แล้วติดใจ
ค่ะ ติดใจแน่นอน
นะคะ อ่าเวลาก็นับไปเรื่อยๆแล้วจ้า
ค่ะ เหลือเพียงแค่ หนึ่ง นาทีสุดท้ายเท่านั้นแล้วนะคะ
โอ้โห
ในการซื้อของดีมีคุณภาพแบบนี้ค่
เย คุ้มค่ามากๆเลย เวลาไม่คอยใครนะคะ
ค่ะ
เวลาไม่คอยใครดังนั้นอย่าตัดสินใจนานกับความพิเศษแบบนี้จากกับเพียวนาทีทอง
ค่ะทีมงานแอบกระซิบบอกมาแล้วนะคะว่าเหลือเพียงแค่ ห้า สายเท่านั้นในการสั่งซื้อตอนนี้นะคะ โทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ
คุ้มค่ามากๆเลย เนี่ยคือบางทีเนี่ยความที่พิเศษแบบนี้ในช่วงของเพียวนาทีทองแบบนี้ ดังนั้นค่ะต้องอาศัยความไวนิดนึงนะ
ใช่ค่ะความไวของมือแล้วก็บางคนเนี่ยมีจังหวะที่แบบอุ๊ยไม่ทันคนอื่นเขาเนี่ยโอ้โห
แล้ว ใช่ ใช่ บางทีช่วงจังหวะแบบสายไม่ว่างนะพลาดโอกาสไป
พลาดเลยนะคะ ค่ะ
ดังนั้นค่ะ ถึงบอกว่าอย่าตัดสินใจนานกับความคุ้มค่าความพิเศษแบบนี้กับเพียวนาทีทองของเรา
ใช่ค่ะ อ่ะก่อนไปย้ำโปรโมชั่นหน่อยค่ะ
อะเลย
อ่ะเพียวผงจำนวน สิบห้า ซองนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย บาท วันนี้เราขายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ยังไม่พอนะคะ แถมฟรีไปเลยเพียวผงอีก เจ็ด ซองค่ะ และตอนนี้เวลาของเราก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา โอ้โห
โอ้โห
เวลาของเราก็หมดเช่นเดียวกันค่ะ ต้องลาทุกคนไปแล้วค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ